สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเช้านะคะ เราสองคนจะพาไปพ่นปุ๋ยทางใบให้กับมันสำปะหลังนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบ องศาค่ะ เย็นๆสบายนะคะ ยังไม่หนาวมากเท่าไหร่ ท้องฟ้าโปร่งมากค่ะทุกคน ดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงมาตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ อากาศค่อนข้างดีค่ะ ยังไม่ร้อน เหมาะกับการให้ปุ๋ยทางใบกับมันสำปะหลังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันหมอกมันค่อนข้างจะมีนะคะ แล้วก็ให้เขากินหมอกน้ำหมอก แล้วก็เราก็เอาปุ๋ยให้เขากินไปด้วยเลย เขาจะได้งามเร็วๆนะคะ สภาพแบบต้องการน้ำนะคะทุกคน ขาดฝน แต่ว่าอันนี้เป็นนา เป็นที่นานะคะ มันก็เลยยังมีความชื้นอยู่ ตอนนี้ก็กำลังผสมปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยน้ำให้ทางใบนะคะ ใช้ประมาณ สองสาม ตัวนะคะ มีตัวจับใบด้วย แล้วก็ไอตัวปุ๋ย ถ้าใครอยากรู้ก็ค่อยแชทถามกันเนาะ ตอนนี้เอ่อคุณชายนะคะ เขาก็มาสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทตอนแรกค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าเครื่องมันเย็นเนาะ เราก็รอให้เขาสตาร์ทเสร็จนะคะทุกคน ผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วค่ะ ไม่ไหว ก็ไม่พ้นหญิงแกร่งอย่างเรานะคะ เราจะลองดูนะคะว่าจะติดไหมอืม ติดแล้วค่ะทุกคน ก็พร้อมที่จะไปพ่นแล้วนะคะ ไปเลยค่ะจอย ชายจอยของเรานะคะ เตาะขาเจ้าของล้มซะเนาะนี่ ระหว่างรอนะคะ เราก็จะมากำจัดหญ้าที่ขึ้นตามร่องมันนะคะ ฆ่าเวลา ทำแบบ ผ่านไปผ่านมาเจอเงี้ยเราก็เอาออกมันจะได้น้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ ถ้า รอแบบให้มันเยอะๆทีเดียวมาค่อยมาเอาออก มันก็จะเหนื่อยนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าปลูกมันเราไม่ใช่อาชีพหลักเนาะ เราก็จะไม่ค่อยแบบ มีเวลาเท่าไหร่นะคะ ถ้าแบบ มีโอกาสเราก็เอาออกไปเลย มันนาก็จะมีต้นข้าวขึ้นแบบนี้แหละค่ะทุกคน เพราะว่าแบบ เป็นเป็นนาน่ะเนาะ ต้นเล็กๆเราก็สกัดดาวรุ่งมันไปเลยค่ะ อย่าให้มันได้โต เพราะว่าถ้าโตแล้วเขาก็จะต้นใหญ่ แย่งปุ๋ย แย่งปุ๋ยต้นมันของเรานะคะ เพราะว่าไอ อีกประมาณ หลัง ครึ่งเดือนกุมภาเขาบอกอุตุเขาบอกฝนมันจะตก ช่วงนั้นแหละค่ะที่จะเหมาะในการเอาปุ๋ยเม็ดมาลง แล้วก็ต้องรีบกำจัดหญ้าออกให้หมดนะคะ จะได้ไม่ต้องแย่ง ต้นมันเนาะ อันนี้หญ้าหวายใครรู้จักบ้างคะ หญ้าหวายที่ ไม่มียาฆ่าหญ้านะคะทุกคน เง่ามันจะใหญ่ๆ คิดสภาพแบบ รากมันเราไปไปชอนที่เง่าของเขามันก็ชอนไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือ รบกวนการลงหัวของมันเรานั่นเอง ถ้าเจอเราก็รีบกำจัดออกไปเลยนะคะ ก่อนที่เขาจะเง่าใหญ่เนาะ ไอตัวหญ้าหวายเนี่ย เป็นศัตรูของข้าวเหมือนกันนะคะ คือข้อดีก็คือเวลาเราทำนาข้าวตรงเนี้ย พื้นที่เดียวกันเนี่ย หญ้าชนิดนี้มันก็จะน้อยลงไปทุกๆปีเลยค่ะ เพราะว่า เรามีการไถมีการกำจัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าหญ้าไอ้ยาฆ่าหญ้าชนิดนี้มันมันเอาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าเขาแข็งแรงมาก แถบชนบทอย่างเรานะคะทุกคน จะไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม นะคะ ที่เหมือนในเมืองเนาะ ที่เห็นแบบหมอกๆจางๆก็จะเป็นหมอกจริงๆค่ะ ไม่เกี่ยวกับ ฝุ่นละอองนะ อากาศก็จะค่อนข้างดีค่ะ แถวชนบทของเรา จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องฝุ่นละอองเท่าไหร่ เพราะว่าแถบนี้เขาไม่ ไม่ใช่พื้นที่ปลูกอ้อยด้วยนะคะทุกคน ไม่ค่อยแบบ มีการเผาอะไรเท่าไหร่เนาะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ถ้าแดดออกเราจะไม่พ่นนะคะ เดี๋ยวจะไปลวกใบเขา แล้วก็พ่นเฉพาะช่วงที่แบบมีหมอกเกาะใบเขา ช่วงหกโมงเช้าอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน มันแปลงนี้ ปีนี้ค่อนข้างมีใบหงิกเยอะนะคะ แบบเหมือนเป็นที่เขาเรียกว่าโรคใบด่างนะคะ แบบประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่า สายพันธุ์นี้มันค่อนข้างทนนะคะ ก็คือแปดหนึ่ง ก็เลยจะ ลองเอาไว้ก่อน ไม่ได้ถอนทิ้ง ถ้าถอนทิ้งเนี่ยก็คือหมดแปลงเลยค่ะทุกคน แบบส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่เป็นติดโรคมานะ น่าจะเกิดจากสายพันธุ์ที่เราไม่ได้คัด เรา ไม่ได้คัดเองนะคะ ไปซื้อเขามา ก็ลองดูค่ะ เขาบอกว่าให้พ่น ปุ๋ยทางใบดู แล้วก็เสริมปุ๋ย เม็ดดูนะคะ แล้วก็จะลุ้นขี้แตกเหมือนกันค่ะทุกคน ตอนที่ช่วงเก็บเกี่ยวประมาณพฤษภาเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีค่ะว่า เขาจะลงหัวใหญ่ไหมนะคะ
ลงมาแล้วเร็ว
แล้วก็อันนี้ก็หลังเราพ่นปุ๋ย
นะ
ทางใบไปเราก็จะต้องมีการติดตาม
น้อย มาเร็วเร็วลูก
อย่างต่อเนื่องนะคะว่าไอ้ใบใหม่ของเขาอะ ที่เขาเกิดใหม่มาเขาจะเขียวไหมนะคะแล้วก็เลิกด่างไหม
เฮ้ยไปไหนมา นี่ตีเลย
นอกจากนี้ก็อาจจะมีการให้
อืม มาเหรอ เหนื่อยไหมลูก
ไอตัวฆ่าเพลี้ยอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ไปไหนมา
เผื่อมันมีแบบแมงหวี่ขาวเป็นตัวนำ นำพาหะของไวรัสใบด่าง โรคใบจุดเนี่ยค่ะทุกคน อ่า
อย่าไปเหยียบต้นมันแม่นะ
สมุนมาครบกันแล้วนะคะ นี่ไม่รู้ไปเที่ยวไหนมามาทีก็ตามมาเป็นฝูงแบบนี้ ตัวทำลายมันเลยค่ะทุกคน
อย่าเลย
ชอบเหยียบหัก เราก็จะพากันกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน แล้วค่อยมาเที่ยวใหม่นะ ไปกันค่ะ บ๊ายบาย